เขามาผีเลยนะบัดนี้ บัดนี้เปิดหดศูนย์โอ้เนี่ยก็เอียงเขาเอิ่นก็ดังเอ็ดบ่ ก็เปิดให้เองไปไปบัดนี้แน่ลุงโหลดสิบ่ว่าบ่ บ่โหลดบ่ว่าบ่ได้ขอบ่โหลดสิบ่ว่าบ่โหลดนี่บ่ฮู้อีหลี อย่าไปบอกอย่าไปบอกกับเมียเราว่าถ้าบอกอยู่นี่เขาบ่ให้ได้ เพิ่นว่าแม่บอกออดว่า
บ่แล้วลุงโล ลุงโลดน่ะแล้วบ่ให้อีหลีเพราะว่าอีหยังก็ต้องผ่านกรรมการก่อน
อืม บัดนี้บ่โหลดเราหูบ่เจ้าของหมองบ่ ก็เลยได้บอกกับว่าเนี่ยบอกกับลุงนายกับเมียนั่นว่าเมียเพิ่นนั่นว่า บ่ทันได้เว้าลุงโหลดหูบ่เดี๋ยวไปบอกกับลุงโหลด บ่ต้องเว้าบ่ต้องบอกคันเว้าอยู่นี่เขาบ่ให้ดอกไอ้เวลาเมียที่นายว่า
เอาบ่ให้อีหลีเพราะว่า
เรื่องจังซี่ อันนี้เราก็เลยว่าอ้าวบ่ที่นายเราก็โง่มันก็อยู่ที่เอาอ่ะ อืม บัดนี้มันก็ผิดคือเจ้าคือกันเป็นหยังเจ้าบ่ไปแก้ว่าอยากไปขายหน้าขายไปโลด
บ่ บ่ต้อง